กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่คู่สู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเสียงน้อยอีกแล้วพี่น้อง <laughs> อ่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้น่ะบ่าวเสียงอ่ามาอ่าบ้านนุนหังเนาะมาหายาย แต่บ่าวเสียงจะได้เดินทางไปบ้านอ่าบัตตนาเนาะพี่น้องเนาะอ่าเมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตนะพี่น้องเนาะ ก็คือบ่าวเสียงจะได้เข้าไปอ่าบ้านบัตตนานี่สิเข้า ไปหาพ่อน้องต้นอีกแล้วพี่น้องเนาะก็คือผ่านมาเนี่ยพี่น้องอ่า อ่ามี เอฟ ซี หรือว่าพ่อแม่พี่น้องเนี่ยถามเนาะว่าอ่าความเป็นอยู่ของเราน่ะพ่อกับลูกน่ะเป็นได้แล้วตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะก็คือก่อนหน้าน่ะบ่เสียงน่ะอ่าซื้อ อ่าของอยู่ของกินเนี่ยไปให้เราเนี่ยเนาะก็ถือว่านานเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็รอบที่สองก็บ่เสียงอ่ะซื้ออ่าไก่ อ่าไปมอบให้เราให้เราไปเลี้ยงนะเนาะพี่น้องเนาะก็มื้อนี้กับบ่เสียงน่ะผ่าน อ่าบ้านพัฒนาพอดีเนาะพี่น้องเนาะก็คือมาจากอ่า บ้านนุ่นห้างนะก็ผ่านวัฒนาแล้วก็บ่เสียงสิเข้าไป อ่าอัปเดตให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนำกันเนาะก็คืออ่าพ่อแม่พี่น้องน่ะถามหาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เนาะพี่น้องโอเคเดี๋ยวไปติดตามนะครับชมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่เสียงสิได้อ่าเดินทางไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องก็บ่เสียงก็เข้ามาฮอด อ่าบ้านพัฒนาได้พี่น้องอ่าบ่เสียงก็บ่ได้เข้ามานาน ถือว่าเกือบสองอาทิตย์สามอาทิตย์พุ่นเลยพี่น้องมันจะเข้ามาถามไทยเบิ่งเราอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ การเป็นอยู่ของเราแล้วก็มาอัปเดตเรื่องไก่กาแล้วที่บ่เสียงมามอบให้พี่น้อง โอ้ โอ้คือโล่งแท้มื้อนี้เนาะ อยู่เนาะ
เด้สี่บ่สอง
เลยอ่ะสบายดี
สบายดีเนาะ
เลยเลยเลย อ่ะมื้อนี้นะเฮา แวะมาเล่นสินะอ้ายเด้อ
โดย
อืมเลยเลยพอดีผ่านมาทางบ้านโนนหังเนาะ โนนหังก็เลยแวะเข้ามาถามไทยแต่ก็มี อ่าพ่อแม่พี่น้องเฮาเนี่ยเพิ่นอยากให้ให้อันเฮาน่ะเข้ามาอัปเดต อ่าว่าเป็นอยู่อีกเทื่อนึงเนาะว่าเป็นจังได อืมเอาบักหล่าบ่ได้ไปไปอยู่ไสมันเนี่ยบ่ได้เรียนบ่
เออร้านน้อยไปเฮียน
ไปเรียนเนาะ
ไปเฮียนยังไม่ได้มา
อืมไปแต่เช้าพุ่นบ่
ค่ำพูดแล้วแต่เช้า
อืมโดยโดยโดย
ยังบ่ได้มาไปเฮียนพูดแล้วไปเตะบ้านแล้วสี่ห้าโมงพู
อืม คือไปแต่เช้าบ่ได้มาเลยบ่
บ่มากินข้าว
กินข้าวก็กินอยู่โรงเรียนบ่
กินอยู่โรงเรียนเอาเงินในหาพันมาแต่กินเพอ
อ๋อถือเงินไปซื้อกินอยู่พุ่นเลยเนาะ
ที่เงินขายกุ้งเปิดได้หวาน
เงินขายกุ้ง
ใส่กุ้งประกับประขอ
อ๋อ
มองสีเช่นเลยตัวซ้ำหนึ่ง ตัวจะเอาหายอะไรแบบ
มองกันบ่เท่าไหร่ซ้ำไร
ซ้ำนี่
ซ้ำแขนนี่ โอ้ ปลาเนี้ยนะ
ประขอตัวเดียวกับมอง
อืม
ขาดตัวเก็บว่าสามเส้นหาน้ำเข้าแล้วมาใส่
โดยโดยโดย
ตื่มกันสี่โตสิบสี่โตสิบ
โดยโดยโดย
ปลามันหายากกว่า
คือว่าน้ำขอนน่ะเนาะ
ขอนแล้วครับเห็ดนาแซงอยู่หลุมเลย
อ๋อเขาเจ้าดูดน้ำเห็ดนาบ่
เห็ดนาแซงกับเขาดูดขึ้นสายยางเขาดิ
เห็น อืมเขามาตอนนั้นน่ะน้ำลายมันเนี่ยมันบกนี่เนาะ
บกแล้ว
น้ำบกที่หาปลาง่ายบ่มีบ่
โอ้ยมันก็มีอยู่มันพอได้กิน
พอได้กินน่ะเนาะ
พอได้กินบ่คำคายบ่ได้ดอก
อ
พุ่นช่วงน้ำท่วมผู้ปลาลงเห็ดโต่งเห็ดไส้พอได้
ืม โดยโดยโดย
ขันน้องมาตอนจะได้ปลามากินอยู่
อืม ตอนนี้นะ อ่านั่นอยู่นี่เนาะมื้อนี้เนาะ
อยู่ บ่ไปใช้ ดะยืมดางเขามาใส่ขี้กุ้ง ดางตัวใส่กุ้งเลย
อืม เราว่าสิไปใช้นี่อีกบ่ไปมองใช้ปลาอีกเนาะ
เออใส่มองใส่ปลาแล้วตอนแรกมื้อเช้าไปยาม
อ๋อโดยโดย
ยามมาก็ดึงเข่าให้ลูกให้กินให้ลูกไปโรงเรียน
<laughs> โอ้ยเถียงให้เถียงหน้าเนาะลมเย็นแท้
เย็น มันโล่งและใบไม้หล่นหมดแล้ว
เออเนาะใบไม้มัน ปิวมันเหี่ยนบ่ได้เนาะ อืมโดยโดยอ่ะ เอาขนมไว้ให้บักดาเด้อเฮาอ่าผ่านมานะ
ใจกับใจ
โดยโดย อืม
เด้ไก่ก็ซื้อไก่แม่มาใส่ลูกเลิก
อืมใช่อ่ะ เอ่อ อันนี้บ่
เด้ไก่ตัวจะเอามามันตัวใหญ่ตัวนั้นมัน มอมอต้นน้อยมอร้านน้อยพอเห็ดออกจับบ่ได้แล้วปล่อยน้ำเอื้อยทาแล้วก็จับกลางคืนเอา
อื มอ่าคือไก่นี่อ้ายอันที่ซื้อมาเพิ่มบ่นี่ฮะ
ซื้อมาเพิ่มนะ
โอ้งามแท้เนาะอ้ายลุกไปเบิ่งอยู่ ไก่ผู้นั่นก็แม่นบ่น่ะ
แม่นนะ
อ๋องามแท้ตัวนี้เนาะ อ๋อคือกับกับแม่ไก่แม่ตัวนั้นเนาะ
เลย
เออยังยังบ่ได้มีคอกมีหยังบ่
ยังบ่ได้เฮ็ดมันมันเฮ็ดกับดินเขามันบ่อยากเฮ็ดดินหาย
อืม
ทีนั้นมันก็ออกมาเฮ็ดนา หากสิได้ชื่อแต่นางน้อยแหละ
ตะนางน้อยมาอ้อมเนาะ
แต่นางอ้อยเขาตัวเขาชานเวียดอันนี้
โดยโดย
จนเขาวานเข่าผัดมันสิลงกินข้าวกินน้ำเขา
อืม ซื้ออ่าอ้ายซื้อมาเพิ่มมันจักตัวไงไก่ตัวนั้น
เพิ่มสองแม่ใหญ่กับตัวนี้นะ
อืมเอาตัวน้อยนั่นได้ใช่
ตัวน้อยอ่ะ ตัวเก่าตัวคอยบอกเจ้านี่
อ๋อรุ่นที่ของอ้ายก่อนหน้าน่ะเนาะ
โดย
โดยโดยโดย อืม กินข้าวกินน้ำนะบ่
กินแล้ว
กินเนาะ เฮาก็ว่าเฮาก็ถามแต่เฮาก็ยังบ่ทันได้กินอยู่เดินทางมามื้อนี้ก็ไป
เออ
หลายอย่างอยู่เดี๋ยวบ่ได้เดี๋ยว เดินทางไปบ่ได้สิออกมื้อกินน่ะก็เดินทางกลับบ้านเลย
โดยโดย
อืมอันนี้ก็ซุ่มเนาะ ซุ่มที่เอามาห้อมให้เนาะ
เห็ดยังหาไม้หาต่อก่อน กับไข่เนี่ยนะไข่สองสามมื้อนะฮะกับลูกได้นี่
อ๋อบ่สำบายบ่
บ่สบายฮะก็ลูกได้
อ๋อ
ฮะก็ลูกได้ว่านก็ลูกใส่มองมาเบิ่งบ่มันบ่มีของกินให้ลูกเลย ปลาแห้งก็เบิดแล้วลงไปใส่มอง ได้เช้าก็ต้มสดน้ำให้คนต้มสดน้ำ
โดยโดย อืม
กินข้าวก็ไปโรงเรียนพอถามพ่อเพาะจะสิกินยังวะ
<laughs>
กาแฟสองห่อไม่พอวะเพิ่นเอาเงินไปหาพันเอาแล้วเงินเอาแล้วเขาเอาหาพัน
โดยโดย โดยโดยโดย
เพนทำไปออกมาอ้าวจะไปออกกระยาแล้ววะจะกินไงเขาเลยกินเพิ่มหรอยา
อืม เป็นเป็นอุปกรณ์การเรียนเพิ่นยังมีอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ยังอยู่ยังอยู่
ยังบ่ทันได้เบิดเนาะ
ยังอยู่
อืมโดยโดยโดย
ซื้อไก่แล้วเงินน้องหายเมื่อนั้นก็ซื้อธงพายเพิ่นเลยธงนักเรียนรุ่นนี้เลยนี่
อ่าถุงผ้าน่ะเนาะ
รุ่นนี้แหละ
โดยโดย
สี่สิบห้าพัน
อืมถุงใส่พวกอุปกรณ์การเรียนเนาะอ้ายเนาะ
โดย การเรียนเพิ่นโตโตกาแค่ของเจ้าของน้องนี่
อืม
แสนหนึ่งว่ะครับว่าโอ้ยบ่เอาว่ะเอาตัวนี้ว่ะ
โดยโดยโดย <laughs>
เฮ็ดสายขาดให้เขายิบให้
โดยโดยโดย อืม
จะได้ธงคือหมู่เอาไปว่ะ
อืมจักรยานเพิ่นเป็นรถถีบเพิ่นขี่เป็นจั่งใด
เออขี่มวนอยู่เสียแต่อยู่นั่นเบิดนั่นนึงนั่นนึง
เป็นหยัง
มักซ้อม
มักซ่อม
แบบงานนั่นนึงแป้งรถนะ
ยางบ่
แบบขี่มันดังแกกแกกแกกในโตจับกระแจหันโล
เฮ็ดเองบ่
เห็ดเองแปลงเองเสือจะมีแต่ลีดแต่แรด
โอ้ น้องเพิ่นน่ะบ่โอ้เพิ่นสิเป็นช่างได้น่ะเนาะ
เออสิเห็ดเป็นช่างเลย
บ่แม่นสิช่างซ่อมหรือช่างม้างเนาะมื้อนี้ <laughs>
ซ่อมก็ได้แล้วคือแปลงรถเขา
เออโอเคเนาะ อืมแหละค่อยเด็กน้อยมันก็ เรียนรู้ไปในเฉพาะตัวเองเนาะ
มันยันหมักไปใช้นี่นะมอนี่เบิ่งนี่
อืม
การแปลงรถแปลงรางมักมักแปลงมักแต่ง
ซ่อมรถซ่อมรางเนาะ มักแต่งบางอย่างเนาะมักซ่อม
ถามราคารถจักรรถจักรโคราชเท่าไรพอเขาขายจักแล้ววะ ชื่อรถเก่าเขามาแต่ง
<laughs> อยากได้รถจักรโคลาวเนาะมาแต่ง
เป็นยังมาแต่งวะโอ้ยวะพอมีเงินใหญ่หาเงินเองวะ
อืม โดย โคลาวก็บ่แพงปานใดหรอกในตลาดเฮานี่ก็เนาะของมือสองก็เจ็ดแปดพันเนาะพอได้ขี่
มองนั่นแหละ
เจ็ดแปดพันเก้าพัน
โอ้ยยังไม่อยากขี่น้ำยังน้อยโพด
อืม
มันใหญ่
อืม
ฮอด เฮียนฮอดห้องใหญ่ก่อน
อืม ว่าเนาะ
ให้มันหาเองมัน
ปั่นจักรยานก่อนเนาะ
ปั่นเคยงานไปขี่เจ้าหน่อยมันแต่งรถเจ้าหน่อยมันสิยกล้อยกล้อมันยาก
อืม ยากอีกเนาะ
เจ็บมาแล้วยากบ่มีเงินปิ่นเงินปัว
อืม อืมแม่นนะ เฮียนก่อนตอนนี้ถือว่ารถถีบก็ถือว่าโอเคเนาะปั่นไปก็
ปั่นไปแล้วแปลง
อืมสะดวกก็
โซนโซญานเห็ดเองนะบ่ให้ไผแปลงอีก
อืม เฮ็ดเองเลยเนาะ
เข่งเองเห็ดเองโซ
โดยโดยโดย
มันก็เพาะโซญานแหละเอาญานเห็ดไหนมันจะเข่งบ่อาจจะไปเข่งมัน
<laughs>
จับกระแจเข่งเอง
โดยโดย
แล้วคนเห็ดบ่ได้ยาก ทางได้ชื่ออันที่มีแต่กระแลด
อืม เสือน้ำมันดินน่ะเนาะ
น้ำมันลีนเพิ่น
<laughs>
ไปแล้วผู้ละคำผู้ละเสียมมาใช้มากับลายคาไปอาบน้ำอีก
โดยโดย
อาบน้ำอยู่สางเลยโกยสางมันแคมพาย
อืม ก็เนาะเด็กน้อยก็เรียนรู้อยาก ฝึกทักษะของตัวเองเนาะดีแล้วล่ะ
มันอยากอยากไปภายนี่แหละเบิ่งโมดมันนะ
อืม
ภายซ้อมรถซ้อมยนต์นี่แหละ
เนาะ ก็ดีไปอย่างหนึ่งนะไอ้
มันมาง่ามาแกะมาง่าเห็ด
อืมมักหูมักเฮ็ดเนาะ โอ้ เป็นข้าวเป็นหยังก็ยังมีอยู่บ่อ้ายตอนนี้ก็
ยังอยู่เข่าโตน้องซื้อกันยังอยู่ยังขึง
อ๋อยังอยู่เนาะโอ้ก็ถือว่า
ยังอยู่บ่บ่เปลืองดอก
ยังบ่เปลืองบ่ได้เนาะ
บางแต่มันซีนมันผ่าเข่าในก็เอามากินเลยคุณก็เย็นกินนำตากแห้งนำ
อื ม โดยโดยโดย
บ่ได้เปลืองสองลูกสองคนพอลูกกินข้าวหนึ่งมื้อเช้านี่แล้วมื้อแรง
อืม โดยโดย
ขัดกินมื้อแรงยังเหลืออีกข้าวเย็นนะกับอุ่นมื้อเช้าอีกกินสองมื้อ
<laughs>
ได้ติบเต็มติบกลางอะไร
โดยโดยโดย อืม อ้ายอะไรเฮ็ด สารซุ่มสารหยังเป็นอยู่บ่
อ่ะ
เคยเฮ็ดอยู่บ่สารซุ่ม
ไอ้ บ่ได้เคยเห็ดได้ตัว
ขายซุ่มไก่พวกพวกของพวกหยังได้ซะ
บ่ได้เคยเห็ดจักเทื่อ
อ๋อ
อยู่กับพ่อตะกี้ก็บ่ได้ชนน้ำไม้น้ำตอกบ่ได้จักบ่ได้จิกมีแต่ไป
อืม แล้วมาเฮ็ดอ่ากลางซุ่มไก่เป็นต้นเป็นดียังมาเป็นเนาะ
บ่
มาเบิ่งเจ้าช่องสิเป็นแท้สิเนาะ
บ่บ่ได้ชูเห็ดของอันนี้ก็ชื่อน้ำเขานี่มาใส่
อันนี้ก็อ๋อโดยโดยชื่อเอานี่ก็เนาะ
สิบสิบห้าพัน
โดยโดย
บ่ได้เฮียนตอกยังบ่ได้จักจะถืออะไร
อืม
พออยู่พอจักบ่เคยก็ซื้อเอา ไปเวียกไปงานนั่นแล้วบ่ได้ชูเห็ด เขาเอ้ยช้างกระตอกกระตาเป็นเอ้ยเห็ดตัวนี้ มันผัดบ่ปวดจ้ะมันผัดจะไปหาในใหม่
<laughs> เฮ็ด
ขัดเป็นหาหน่อหมอหน่อไม้น้ำมันอันนั้นหากบเขียดแถวคุมแถวยังไงกดเคลียร์แถว
อืม โดยโดย
กันกระตอกกระตาแล้วแล้วบ่ได้เห็ดจะเถือ
อ่าคือบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะ
บ่เคยเห็ด
คือว่านะครับบ่เคยเฮ็ดเนาะมันสิว่าแล้วก็ อืมหม้องนอนก็ยังอันอันนี้อยู่เนาะ
นั่นคือเก่าแล้ว
อืมผ้ายางเนาะ
ยางคือเก่า
ผ้ายางปก เงียบแล้วนี่นอนคือเนาะ ยุพังอยู่บ่อ้าย
ยังยังบ่มีไม่ใช่หรอก
อืม พอได้เหงาพอนั่นเนาะเบิ่งนำกับพ่อกับลูกเนาะ
อืม
โทรทัศน์ก็บ่ได้มีแล้วเนาะ
บ่มีและไผบ่มี
มันคือว่าแล้วไผบ่มีเนาะอิหยังก็บ่มี
เป็นไปได้ยังได้ แผ่นเก็บเสียง
อืมโดยโดย การเก็บเสียงเนาะ
เก็บแสง
การเก็บเสียง ไผ อันนั้นเนี่ยไผโซลาร์เซลล์บ่
อืม เขาว่ามันมันสากได้สากโคม
อืม ไผโซลาร์เซลล์บ่
ไพเซลสากโคมสากยังได้
โดยโดยโดย แต่แต่โคมมันลูกทานเดี๋ยวนี้เนาะ
ใช้ลูกทานเลย
อืม เพิ่นยังบ่มาอยู่เนาะเดี๋ยว
ยัง
อย่างไรก็ โอเคเนาะฉันเนาะอ้ายเนาะ
โดยโดยโดย
อืมเดี๋ยว พอดีเดี๋ยวมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งเนาะเพิ่นก็ติดตาม อ่าอ่าพ่อกับลูก เพิ่นสิเว้าแล้วก็
ร้านน้อยบ่อยู่มื้อนี้ฮะไปโรงเรียนยังบ่มา
อืมเออเนาะ อืม อ่ะโอเคเนาะก็อันให้อ้ายฝากขอบบุญขอบคุณนะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เพิ่นเข้ามาติดตามนะครับชมและให้กำลังใจอ้ายมาตลอดเนาะตั้งแต่เฮามาถ่ายคลิปเนี่ยเนาะ
ขอบมกขอบใจและนำบ่สอบบ่เชียงมากกับมาข่าวถ่ายคลิปขอถ่ายคลิปกะ เออที่ผ่านมากะ พวก อันพวกเบิ่งพวกส้มกับพวกให้กดให้ไล่ให้หยังกะ อืมดีอกดีใจแล้ว นำกันเนาะ อืม แล้วข่าวบ่มีหยัง ได้แต่เท่านี้ขอบมกขอบใจและตอบแทนบ่มีหยังแล้ว
โดยโดยอ่ะโอเคเนาะอ้ายเนาะ
อืม
อ่าเอาสบายดีฮะสบายดี
สวัสดี
สบายดีอ่ะเฮาจิก็สิได้เดินทางกลับเนาะ อ่านี่เนาะมันอยู่แล้วก็ยังอันนั้นอยู่เนาะเฮ็ดได้บ่บันไดอันนี้บ่บันไดนะ
เห็นแล้ว
<laughs> เออใครอยู่แบบนี้ มันดัน ใครกลัวตอนนั้นอยู่
เออ
เออโดยโดยโดย
ดูพอคือห่างแต่ว่า
อืม
ห่างน้อยหนึ่งครับ
โดยโดย เบิ่งของเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะหม่องเก่านะ ยังบ่ได้นั่นดอกพี่น้องไง อื้ออ้างเพิ่งสร้างอย่างที่ใดพี่น้อง เราก็อยู่ จากบ้านมาไกลประมาณเกือบกิโลนะเนาะกิโลกว่าพี่น้องเรามานอนอยู่กับลูกเรานี่แหละหม่องเก่าเนี่ย อ่าไผพื้นกับบ่มีเนาะ มีแต่ไผแบบอ่าใช้ถ่านตั้งแต่หลายปีสมัยหลายปีเพิ่นไหนพี่น้อง บ้านเมืองเพิ่นก็ อ่าส่วนหลายก็ใช้แต่ไฟโซลาร์เซลล์เนาะแต่เราก็ยังบ่ทันได้มีเนาะพี่น้อง อืม ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่เสียงก็สิได้อ่าลาพี่ลาน้องไปอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ก่อนอื่นก็บ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณอ่าพ่อแม่พี่น้องคือเก่าในพี่น้องเนาะ ที่เข้ามากดติดตามได้ให้กำลังใจบ่เสียงอ่าโดยมาตลอดเนาะ ว่าไม่หรือเก่าตั้งแต่ต้นจนจบเลยพี่น้องตั้งแต่บ่เสียงได้ อ่าเปิด YouTube สร้างการช่วยเหลือเป็นสะพานให้พี่ให้น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่เสียงสิได้ลาพี่ลาน้องไปอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี แม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขนเด้อพี่น้องสบายดี สบายดีให้
สวัสดี